สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นมีแผ่นรองเมาส์จาก Tt eSport มาให้ชมกัน นั่นก็คือ Tt eSport อ่า Pyrrhus Gamma Bear Edition
เต้นแรงหน้าแดงทุกที
เจ้าตัว Pyrrhus เนี่ยเป็นตัวที่เคยรีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับผม
ใช่เธอ
ทาง Tt eSport เนี่ย ก็จับมาทำอ่า Limited Edition คู่กับทีม Gamma Bear ซึ่งเป็นทีมดังของไต้หวัน Gamma Bear นี่มีอยู่หลากหลายเกมเนาะหลากหลายเกมนะฮะก็มี แอล แอล ด้วยที่ที่เก่งเหมือนกันแน่นเหมือนกันนะครับผมส่วนหนุ่มคนนี้ตอนนี้พี่แว่นไม่รู้ว่าเขาเล่นเกมอะไรน่าจะ StarCraft ป่าวะไม่แน่ใจเดานะเดานะ คนที่รู้ว่าคอมเมนต์บอกพี่แว่นหน่อยละกันนะฮะนี่ฮะก็จะมีหลายบอก Gamma Bear อ่าสีเขาจะเป็นสีส้มอยู่แล้วเขาบอกว่ามีนี่ครับ Rubber Base Design ไม่ใช่มี สอง แบบนะ <laughs> ก็คือด้านล่างก็จะเป็น Rubber นะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็น speed ผิวผิวอ่าพื้นผิวด้านบนเป็น speed หมุนไปหมุนไปก็ไม่มีอะไรเนาะมี Facebook บอกเกี่ยวกับ Tt eSport โอเค เดี๋ยวมาชมกัน นี่คือหน้าตาของเจ้าตัว Tt eSport Pyrrhus Gamma Bear Edition สีส้มสวยงาม แล้วโลโก้เท่มากครับ เป็นหมีตะปบโฮอะไรสักอย่างนะ นี่ก็เป็นรอยน่าจะเป็นรอยเล็บ ฝั่งนี้ก็เป็นโลโก้ Tt eSport ข้างล่างก็เป็น Battle Dragon ตรงกลางก็เป็นโลโก้ Gamma Bear เจ้าตัวนี้จะเป็นไซส์กลางๆฮะเป็นไซส์กลางๆ ด้านหลังก็อย่างที่เขาบอกว่ามันเป็น rubber เอาไว้ยึดพื้นได้ดีเนี่ยถืออย่างนี้แล้วก็ยึดพื้นด้วยฮึบฮึบ
อันนั้นวิทย์
นั่นวิดพื้นนะอ่ะนี่ฮะวางวางพื้นก็ก็แน่น แน่นดีนะฮะเนี่ยพี่แว่นถ่ายไปก็มาไม่ออกนี่ฮะตัวนี้ฮะความหนาของมันน่ะน่าจะอยู่ที่หนึ่งมิลนะเดี๋ยวมาดูพื้นผิวนะฮะพื้นผิวนี่ผิวแบบ speed ที่แว่นบอกนะฮะให้ถ่ายสะท้อนกระแสงหน่อยนะนี่ได้ยินเสียงไหมเอ่ยนี่ฟิตฟิตฟิตจะประมาณนี้สำหรับใครที่อยากใช้แผ่น Gamma Bear และติดอยู่ที่ว่าตัวเองติดใช้เมาส์แพดแผ่นหนาเนี่ยก็เอาไปไปรองกับแผ่นรองเมาส์อื่นก่อนก็ได้อะอย่างในรูปนี้พี่แว่นมีลาดอนพี่แว่นก็วาง Gamma Bear บนลาดอนได้ก็จะได้แผ่นรองเมาส์ที่มันหนาตามที่ตัวเองต้องการละแต่ได้พื้นผิวของ Gamma Bear นะฮะแต่ Gamma Bear เวลาอยู่บนโต๊ะมันเด่นนะเรื่องสีสันนะสวยงามจริงๆฮะสวยงามจริงรุ่นนี้ใครที่สนใจเจ้าตัว Tt eSport Pyrrhus Gamma Bear Edition ตัวนี้ตอนนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านเกมเกียร์ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะครับผมจะจำหน่ายโดย Tt eSport นะวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอ